สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของ 2 ตัวบน 6 ชุดตรงเนาะ ก่อนจะมาดู 2 ตัวบนนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ <coughs> คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นตัว <coughs> ถึงไหนละ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ เอามาดู 2 ตัวบนนะคะ อันนี้มันเป็นสูตรพวกสูตรระยะยาวนะคะ แต่แอดมาสรุปเป็น 2 ตัวบนให้เนาะ เป็นสูตรสั้นๆนะคะ ตั้งแต่งวดที่ 1 นะคะที่ออก หลักสิบที่ได้ 5 5 บวกกับ 3 ก็เป็น 8 นะคะ ส่วนหลักหน่วยได้ 1 2 3 ออก 852 นะคะ งวดนี้ 852 ก็จะได้ 2 ตัวบนก็คือ 52 เนาะ ก็จะถูกหลักสิบ หลักหน่วยนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 สูตรนี้ x บวก 3 นะคะ แล้วก็อันนี้นับเรียงตัวเนาะ ก็จะเป็นบวก 1 แล้วก็บวก 1 นะคะ สูตรงวดที่ 2 หลัก 10 ได้ 6 กับ 9 นะคะ 6 กับ 9 ส่วนหลักหน่วยได้ 3 4 5 งวดนี้ออกที่ 65 นะคะ 65 ก็คือตัวนี้เนาะ มันออกที่ 865 ก็ถูกเป็นงวดที่ 2 เนาะ ส่วนหลักสิบก็เข้าที่เลข 6 เข้าที่เลข 6 หลักหน่วยเข้าที่เลข 5 นะคะ อ่ะ มาดูงวดที่ 3 นะคะ งวดที่ 3 หลักสิบได้ 2 กับ 5 หลักหน่วยได้ 5 6 7 ผลรางวัลออกที่ 852 356 นะคะ 356 ก็จะเข้าที่ ตัวนี้เนาะ 56 หลัก 10 เข้าที่เลข 5 หลักหน่วยเข้าที่เลข 6 นะคะ ถูกเป็นงวดที่ 3 เรามาดูงวดที่ 4 นะคะ งวดที่ 4 หลัก 10 ได้ 1 กับ 4 ส่วนหลักหน่วยได้ 6 7 8 นะคะ เห็นไหม ก็จะได้ 16 17 18 46 47 48 งวดนี้ออก 6 4 6 เข้าที่ตัวนี้นะคะ หลัก 10 ก็เข้าที่เลข 4 หลักหน่วยเข้าที่เลข 6 เนาะ ถูกเป็นงวดที่ 4 นะคะ เอามาดูงวดที่ 5 นะคะ งวดที่ 5 หลัก 10 ได้ 4 กับ 7 หลักหน่วยได้ 6 7 8 ผลรางวัลออก 9 7 8 เนาะ ก็คือตัวนี้นะคะ 7 8 ส่วนหลัก 10 ก็เป็นเลข 7 หลักหน่วยก็เป็นเลข 8 ส่วนใหญ่ถ้าตัวชนก็จะมาเนาะ อย่างงวดนี้นะคะ มีงวดที่ 3 ชนที่เลข 5 ก็มา งวดที่ 5 ชนที่เลข 7 ก็มานะคะ เดี๋ยวแอดขอดูนิดนึง <coughs> งวดนี้มาล่างด้วยนะคะ 77 ใช่ไหม 78 ใช่ 77 ส่วน 46 ออก 58 <coughs> อ่ะ มาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะ <coughs> หลัก 10 ได้ 2 กับ 5 ส่วนหลักหน่วยได้ 3 4 5 ถ้าเขียนเนาะมันก็จะได้ 2 3 แป๊บนึงนะคะ 2 4 แล้วก็ 2 5 5 3 5 4 5 5 สูตรนี้ชนที่เลข 5 นะคะ ชนที่เลข5ตัวชนมันมา2ตัวเนาะชน ตัวชนมันก็จะมานะคะมี2มีชน5งวดที่3ก็มา5ชน7ก็มา7งวดนี้ชน5มันก็จะมี55 25 53 54แอดเน้นให้3ชุดนี้นะคะ มี23 24 25เพราะว่าหลัก10แอดชนได้ที่เลข2ตัวเดียว เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะมาทำให้ดูนะคะ ว่าทำไมถึงชนได้หลัก10ได้ที่เลข2ตัวเดียว ถ้าไม่25ก็23นะแอดว่าหลักหน่วย อ่ะมาดูวิธีการคำนวณนะคะ หลัก10นะคะ ใช้10ล่างคูณ3ก็ได้1อันนี้สูตรหลัก10เนาะ แล้วก็ใช้ร้อยหน้าครั้งที่1คูณ2ก็ได้6นะคะ เดี๋ยวแอดขอเขียนตรงนี้ดีกว่านะ เลข1บวกด้วย6แล้วก็บวกร้อยครั้งที่2ก็บวกด้วย5นะคะ ก็จะได้11 12เนาะ2บวก3ก็ได้5นะคะหลัก10อันนี้คือบวก3อ่ะมาดูหลักหน่วยนะคะ <coughs> หลักหน่วยใช้หลักแสน คูณ2หลักหมื่นหลักร้อยคูณ2ตัวนี้เป็น6เป็น2แล้วก็ หน่วยหน้าครั้งที่1ก็คือเลข3 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2แล้วก็ร้อยครั้งที่ ร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2แล้วก็บวกด้วย7คงที่นะคะ ก็จะเป็น6บวก7 บวก2บวก3บวก3แล้วก็บวก2บวก2เห็นไหม บวก2แล้วก็บวก0บวก6บวก5ขออภัยบวก5นะคะ ตรงนี้บวก5เนาะ แล้วก็บวก7คงที่นะคะ 7 6บวก7ได้13 15 13 15 18 21 23 25 31นะคะ31บวก5เนาะอันนี้ อ๋อขออภัย มันเป็นเลข6นะคะ อ๋อ6มาแล้ว เป็นเลข5ถูกแล้วค่ะ ตรงนี้ได้31 36นะคะ36เนาะ36บวกอีก3ก็เป็น43นะคะ43เอาแต่ตัวหลังนะคะ เอาตัวนี้ก็คือเลข3นับเรียงตัวก็บวก1บวก1ก็3 4 5นะคะ ก็จะได้ ส่วนแอดเน้นให้23 24 25ชนที่ตัวเลข5นะคะ แต่เน้น23กับ25 <coughs> เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะมา บอกเด่นหลัก10บนนะคะ ชนได้ตัวเดียวคือเลข2เนาะเดี๋ยวแอดจะมาทำคลิปให้ดูนะคะอ่ะเดี๋ยวแอดย่อให้ดูก่อนนะคะ เห็นไหม <coughs> ได้แล้วเนาะแอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ